ชะ
ผมกูยาวจังวะไม่มีที่ตัดผม
ขึ้นกระถาเพชรเว้ย อัพวันละ60เพชร
ไอ้ต้าเปิดไมค์ได้ป่าวะมีสายหรือเปล่า
คุณเล่นเทปขาวคุณ
ต้าเปิดไมค์ ฮะ
เล่นเทปขาว
มีของวะ
เดี๋ยวดูว่ามีตัวไปไหม เดี๋ยว
เท้าเรา
ว่ามีตี้ไปแบบคุณดูทรงแล้วคนแม่งอยู่บนเครื่องโคตรเยอะเลย
ไปแล้วแน่นอนแหละ
คนมันไปเกาะแก้วไงตอนนี้
แถวโคตรตัวก็ได้ มั้ง
คนละตัวเราวิ่งไปเก็บเขา
แต่ถ้าวิ่งไปในใจคุณจะได้ไหม
ฮ่าหนักใจอะ เอ้ยลงนี่ก่อนลงนี่ก่อนมันไม่มีตัว มากูเจอปืนละลง
ศูนย์
เออ
เอาเห็นเจอไหมศูนย์
เมื่อกี้ได้สกาชีต้าถาวรเฉย เล่นอะไรวะ อานาเทียแล้วมันให้กล่องอ่ะ
เปิดตั้งแต่ AW กับ SKS สองปืนนี่แหละเปิดอยู่ทั้งหมด
เฮ้ย ไอ้เนี่ย มันให้มาสองกล่องติดใช่ไหมเปิดปุ๊บออกเลย <laughs> งงเลย
อันนี้เปิด
เปิดเล่นไง
จนเหลือรอบสุดท้ายแล้วเล่นครบ120นาทีแล้วต่อไปคือ180นาทีเนี่ยรอ180
อันนี้ครั้งที่สองนั่นแหละ ไม่ใช่ครั้งแรก
กูเปิดมีแต่อะไรแล้วมีแต่ไอ SKS กับ AW ทองไม่ถาวรด้วยนะ
ไม่รู้ว่าเอสเคได้แล้ว สองก็บอกแล้วมั้งถาวร
นะวะ ฟาร์มาสต่อวะ เดี๋ยวลองเล่นฟาร์มาสบ้าง
ตัวฟาร์ไม่มีปืนไฟคุณ
ฮะ
เดี๋ยวกูเล่นสตาร์ได้คุณ
มึงดูฟาร์มาสมึงดู skin มึงดู skin เอา
กินอะไรวะมองไม่เห็น
กินได้
เห็นไหมล่ะ
ดีงง
กูมองไม่เห็น
แต่นะ
มองไม่เห็น skin
แค่พี่ไม่คุยก็ขอซองคุณ
ฮะ
ขอซอง
ไม่ มึงเล่น MP ไม่เป็นเหรอ
เออกูเล่นไม่เป็นแต่กูมี skin
เออมึงใช้ skin
มันมีคนไปแล้วเปล่าวะไอ้พวกตีตึงๆอ่ะ
ใช่
กระสุนครับกระสุน กูมี skin นะเว้ยแต่กูเล่นไม่เป็นโคตรโง่ไอ้เหี้ย
ตั้งแต่กูได้ skin จ็อกเกอร์มาเล่นโคตรง่าย
ไอ้เหี้ยนนท์ยังด่ากูเลยว่ามึงโง่จริงวะไม่มี skin ดีแต่เล่นไม่เป็น
เออ ไม่น่ามาเลยมึงแบบ MP มึงถ้ามันแลกได้มึงแลกลูกซอง
ใครทักมาว่าแม่งกระตุกเลยเหี้ยเอ้ย
ถ้ามีลูกซองอีโวน่าจะดีนะ
ไม่มีกระสุน AR
มีที่เอาเกาะข้างหน้าแต่ยังไม่มีเกาะ
เน็ตกู
เมืองนี้น่าจะไม่มีใครมาเล่นสบายอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่400ปิดไมค์ก่อน
โอ้ยเฮียไม่มีเกาะเลย
เคสดาวฆ่าไปแล้ว มีไอวอลอยู่5ลูกใครเอาไอวอลมั่ง
เฮ้ยเอาสาม
ไม่ใครเอาไอวอลไหมมีไอวอลอยู่5ลูกเนี่ย
ยังไม่มี ยังไม่มีไอวอลสักลูกเลย
มาแบ่งเอาคนละลูกคนละลูกกัน
หาเกาะด้วยแม่งหาเกาะไม่เจอเลยโห
นี่ได้ไหนมีเกาะ2อยู่ตรงนี้มี
โอเค
เอาชี้เป้าไม่ได้วะ เอาชี้เป้าไม่ได้วะ
เห็นละ มันเห็นแล้วมันขึ้นแล้ว
โชว์ชี้แล้ว นี่ตรงนี้มีไอวอลอยู่ลูกหนึ่งนี่
โอเค
นี่ตรงสกามีลูกหนึ่ง มาแล้ว ไอ้คนมาไอวอลคุณ เออไปวิ่งหนีเอาไม่ให้ก็ได้เอาไม่ให้แล้ว
กูมีอยู่12ลูก
อย่ามาโม้ มีฟาร์มเพียได้12ลูก เอ๊ะใครไม่มีไอวอลค่อยมาบ้านนี้เดี๋ยวรออยู่บ้านนี้ ในบ้านเนี้ยใครไม่มีไอวอลมาเอา2ตรงนี้ด้วย อันนี้ทิ้งไว้2ลูกแล้วเข้ามาแบ่งกันเอา
โอเค
โอ้ยเหี้ยคุณแม่งซัดไป2ลูกคนเดียวเลยเว้ย เอาใครเอาอีก
ตอนนี้มีสี่อ่ะ เข้าวงเข้าวง
ไอ้เหี้ยคุณไม่ซัดไป2ลูกคนเดียวเลยคุยไม่แบ่งคนอื่นเลย
กู เน้นคิวไงกูต้องใช้วอลเยอะ
มันเหมือนตัวแบกอะ
ๆก็รู้อยู่
อ่ะนายจริงกินที่แบกที่หนึ่งอีกดิเอา
เออเอา
ทำได้เป้าทำได้เป้าขุน
ไม่ได้โทรศัพท์กระตุก
เด็กกูจะตกละไอ้เหี้ยไม่ค่อยได้คิวเลย
มันไม่ลื่นไง
ตรงนี้มีบอลอีกลูกหนึ่งขยาวเนี่ยตรงเนี้ย
มีสองลูกอยู่ตอนนี้
ลงสี
ไม่รู้ยึดหมดอะตอนนี้
ไอ้บอลไม่เดินไปทางไหนที่ไหนไอ้บอลเลยโอ้
อ่ะกูกดขึ้นทำไมวะ
แต่บางเกมแม่งไอวอลไม่มีสักลูก
ไอตาที่เจอไม่ก็เจอบานเลย พอไปเจอคนเท่านั้นแหละเตะคนมันได้ใช้
ตรงนี้ของไม่มีเปล่าวะแม่งไม่มีของเลย
มีนิดนึง
มีบ้านข้างล่างขุนบ้านข้างล่างอะมี
ไปลงสีเลย
ตรงสีเลยเหรอ
ตรงสีมีคนนะขุน
ตอนนี้น่าจะมีอยู่เพราะวงมาทางนี้ด้วย
น้องสีมันไม่ออกหรอกมันดักเราอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ก่อนคุณจะขึ้นไปตามแป๊บหนึ่งฟาร์มตรงนี้ก่อน
เออเออ
เอ้ยไม่ค่อยตึงแล้วเว้ยเหลืออยู่26 26 2 24 22คน22คนละ
ตรงนี้มีตัวมาแล้วด้วย
เหลือวงอย่างนี้ด้วย
มีตัวมาแล้ววะ
แต่วงอย่างนั้นไม่มีตัวมาก็แปลกเลยคุณเลย
เออ
คุณมียากันคุณมียาอันเดียวเอง
มี9กล่องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยแบ่งมาได้เลย เลยไม่เจอยาเลยเจอแต่ไอโวเนี่ย แมกกาซีนพวกไอ้สโคมันก็ไม่เจอเจอแต่ไอวอลอย่างเดียว
ได้สโคปคาวะ
คอยพี่เขาไม่ได้สโคพี่เขาเรียกว่าคอย เข้าใจไหมครับพี่ขุน
รถไฟยังแม่น
เขาเรียกว่าคอยคาครับพี่ขุน
รถไฟยังแม่น ไม่มีตัวตรงนี้ มันน่าจะไปฟาร์ม
คุณไม่เก็บขายได้ยังนะคุณ
มีใครเล่นซองควงมั่ง
เล่นซองยาวแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้สองได้สอง
ไม่เล่นซองคงไหมไอ้เม็ดมันน้อย
เอาหลบจะเล่นคา
เฮ้ยได้สอง สองควงแบบ โคตรแรงอะถ้าโดนหัวแตกเลยอย่างเดียว
นี่เพจนี้กูเข้าหัวแม่งไม่เตะไอ้เหี้ย
ตั้งแต่อัปเดตใหม่สองคงโดนเนื้อมาไม่น่าเล่นเลยเมื่อคืนเล่น ยิงไป4 เม็ดไม่แตกอ่ะโอ้โหแลกกันเลย4 เม็ดไม่แตกอ่ะตรงแรงอ่ะ ไม่โดนมัน
เล่นซีซี
ซองยาวยิงแตก
ตอนนี้ไม่ซื้อแล้ว เล่นซีซีตอนนี้ไม่ซื้อแล้วซองควงอะ
ยิงไม่ดี ตก damage ตก
เล่นทอมสันดีกว่าไอ้นี่ดีกว่าซองยาวดีกว่า
โอ้ยทอมสันยิงแรงกว่าซองควงอีกตอนเนี้ย
แต่เนี่ยคามีคอยเดียวเนี่ยมีทั้งสองเลย
ไหนจริงไหม เฮ้ยเสร็จเดี๋ยว ไว้ยิงอะไร
เล่นคากระบอกเดียวพอก็ได้พอเหลืออีกกระบอกหนึ่งไว้เป็นปืนชาร์จก็ได้
ไอ้ต้าไอ้โต๊ดมีตัวพิกัด SW ทางบ้านไม้
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ตัวไม่เห็น
หาทางออกมาไม่ถึงใจเย็น
แถวไหนวะ
กระสุนก็ไม่มี
W อืม ลังๆอ่ะ นี่หลังพวกอะไรนั่นอ่ะ เห็นแต่กองศพ
อย่างเดียวเกิน
เข้า60เมื่อกี้
เข้าหัวหกห้า
โอ้ยข้าไม่ชักแม็กไอ้เหี้ย เอ้าไม่ดาว
ล้มหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยคาโดน102รอบเลยนะฮัลโหล ไม่ดาวให้กูวะ
ล้มหนึ่งต้า ไอ้วัดไอ้ต้าอ้อมดิล้มหนึ่งแล้ว
อยู่ตรงไหนมาอยู่ตรงไหน
บ้านไม้ตรงบ้านไม้
ต้นไม้
โอเค โอ้ยสองตัวเลยไหม
เชื่อเม็ดคาจะหมด
สองตัว อีกตัวหนึ่งกูยิงล้มแล้วมันชุบกัน
มันเห็นกูละ เอาเลยเดี๋ยวล่อเอาไว้บนนี้ให้ ไม่เห็นหรอก ร้อยหมดยังวะ ร้อยหมดแล้ว
ล้ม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 แล้วล้มแล้ว สวย ลาดเพื่อนในให้ขุนนั่นเนี่ย สวยโอเค
ไม่ได้ทำอะไรเลยรอสนับสนุนอย่างเดียว
หมดยังหมดยัง
support อย่างเดียว ไม่ทำเหี้ยอะไรหรอก support อย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรครับ เอ้ยเมื่อกี้100โดนสองนัดไม่แตกไอ้เหี้ยโดนตัวเดิมด้วย โคตรเหี้ย
เฮ้ยขุนผมมี W ใครเล่นมั่ง
ไม่รู้อะ จะเอาแค่เม็ด
เนี่ยตาลาทหารมี W
จะเอาแค่เม็ดแค่นั้นแหละ
ใครจะเอาก็เปิดเอาเม็ด AW ใช่ไหม
เอาเม็ด
เดี๋ยวให้เดี๋ยวทิ้งผมนี่ก่อน เอา ให้ละ
โอเคได้ละ
กระสุน AR กูไม่มีว่ะ
ไม่มีอ่ะ เฮ้ยแบ่งกัน เหี้ยไหนยิงกูวะโอ้ โดนไปดองหนึ่ง มาช่วยหน่อยมี
อยู่ตรงไหนอยู่ไหนโอเคเห็นแล้ว อยู่สองตัว
โอ้โหกระทะไอ้
กระทะล้วนๆนี่เท่ มันต้องเข้าวงดักมัน
โอ้
กูไม่รู้
ตัว โดน117เอ้า เฮ้ยโดน117กับ113ไม่ตายเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวค่อยดู damage กูนะหลังจบเกม
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดีครับพอได้เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยดีครับพอให้
โอ้โห ยิงตัวแตกเลยพี่
โต๊ะขอ AR หน่อย
เข้า เต้เข้าหัว120แตกล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง นี่แหละยืนนิ่งๆลากหัวก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้โห โดนล้านว่ะเมื่อกี้
แตกหัวเป็นหนึ่งมันชุบกันยังวะน่ะ โดนลากหัวไป
เดี๋ยวค่อยดู damage กูนะไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย เฮ้ยหลังวงหลังวง
เฮ้ยมันชุบกันยังอ่ะอุตส่าห์ยิงหัวแล้วอ่ะ
หลังวงตัวหนึ่งหลังวงตัวหนึ่ง เมื่อกี้หลังวงตัว
เจ๊เท่หัวแตกไปหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยดู damage กูนะไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย โอ้โหอย่างเยอะแต่ไม่ได้ kill อ่ะ
อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยมาอยู่ตรงไหนกันบ้าง สวยอยู่ในวงเจ๊
เอ้ามาทางนี้วะ ไอ้พวกนั้นสงสัยน่าจะตายหมก ขี่รถไปรับมันไหมเนี่ยสงสาร โอ้โหเอ๊ะ เข้าไปเอดกก็ได้วะเสียง ไม่มีเกาะไม่ใช่อะไรหรอก
เจ๊เคเกราะสวย
ยังไม่มีเกาะเลยเนี่ยเกาะเตกเนี่ย M79 เก็บมาเลย
ที่หนึ่งต้องมาแล้วจังหวะนี้
ไม่ ต้องเล่นแล้วสกา
<laughs>
9เลยแหละ
แปดเอ้ยตีหนึ่งชิบหายตีหนึ่งเลย
คากับ M79 เอ้าเอาไง
เอ๊ะเจ็บเก้าเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยยิง support ให้ข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวเข้าชาร์จให้เอง เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ
โคตรเอาเลยเซตนี้
เออมันหายอ่ะสี่ตัว
ลงสีนี่แหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หลังอยู่หลังนั้นเห็นแล้ว หลังต้นไม้หลังต้นไม้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังไหน
เจ็บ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  เฮ้ยซี่มันหายไปไหนหมดวะเดี๋ยวดูหลังให้คือมันขึ้นมาทางนี้ เฮ้ย ชักปืนทางนี้ เสียงชักปืนว่ะ อีก3ตัว
ชั้นนี้เหรอ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่โอ้ยเฮียโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วมันอยู่ล่างเนินอยู่ล่างเนิน เฮียโผล่มาไม่ถึงเลย อยู่ล่างเนินอยู่ล่างเนิน ยิงได้ยิงได้ สวย อีก2ตัว โอ้แม่งลืมดูข้างล่างมันจะเดินรอบๆอยู่
ได้ที่หนึ่งแบบนี้ไม่แน่นอน
ขึ้นมาของไอ้สัตว์
ขอคิวบ้างเถอะ โอ้โห
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
มันไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เน็ตกล้ามมันหมดแล้วตอนนี้
เอากระทะไล่ตีหัวมันเอากระทะไล่ตีหัวมันอย่ายิงมันนะเอากระทะไล่ตีหัวมันตัวเดียว
บอกเลยยังไม่ได้คิวเฮียอะไร
เฮ้ยหาย
โปรป่ะนี่
เฮ้ยหายป่ะ
หลังเสาไฟฟ้าก็ไม่น่าอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยหาย
โปรถอดจิตป่ะนี่
เดี๋ยวท้าตีหัวมันท้าตีหัวมัน
เอ้ากว่ากูจะได้คิว แล้ว โอ้โหตาล่าสุดผ่านไปไอ้ตัวไม่หายเลย เดี๋ยวค่อยดู damage กูนะเดี๋ยวค่อยดู damage กู
Damage 800โอ้โหเยอะกว่าค่า2ตัวอีก
ไม่ง
ค่า2 damage 400
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย support อย่างเดียว